สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 เมษายนนะครับ ว่าความรักของชาวราศีมีนจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับผม และก็สำหรับใครอยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะรายละเอียดอยู่ที่ข้างล่างคลิปนี้นะครับผมแล้วก็มีวันที่บอกด้วยว่า เราราศีอะไรแล้วก็วันที่เท่าไหร่อยู่ถึงวันที่เท่าไหร่ดูแบบไหนนะครับผม สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีมีนกันเลยนะครับผมเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะผมเป็นไพ่สามไม้เท้านะ ไพ่สามไม้เท้าเนี่ยเหมือนกับว่าคุณนะครับผมเป็นเหมือนกับผู้ชายคนนี้เลยแหละที่ยืนถือไม้เท้าอันนึงอยู่แล้วผมแล้วก็เฝ้ารอใครสักคนหนึ่งที่เดินออกไปจากชีวิตของคุณเนี่ยออกไปไกลแสนไกลเลยแหละก็เลยหมายว่าตอนนี้ความรักของชาวราศีมีนนะผมความรักของคุณเนี่ยคนรักของคุณเขาเลือกที่จะเดินออกไป จากคุณนะครับผมเดินออกไปจากชีวิตของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลห่างกันมากแล้วก็ไกลแสนไกลมากๆเลยนะครับผม เหมือนคุณยังได้แต่นั่งแล้วก็ยืนรอเขาอยู่นะครับผมแล้วก็ยังคิดถึงเขาอยู่เนี่ยแหละก็เหมือนกับว่ามันห่างไกลกันนะครับผมระหว่างความรักของคุณกับเขานะ ไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่ The High Priestess กับไพ่9ดาบนะผมขอดูไพ่2ใบนี้คู่กันนะครับไพ่ The High Priestess กับไพ่9ดาบเนี่ยเห็นไหมครับเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาเหมือนกับเขาร้องไห้นะครับแล้วเขาก็พนมมือแล้วเขาก็เหมือนกับว่า เขาอ้อนวอนเขาสวดมนต์นะครับผมเพื่อที่จะให้สิ่งต่างๆมันย้อนคืนกลับมานะครับผมในเรื่องราวที่เขาเคยเปิดไปแต่ว่า พอเปิดหนังสืออ่านเนี่ยเขากลับไม่ได้สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นเรื่องราวความรักของเขาได้หรือว่า ไปต่อเรื่องของความรักของเขาได้นั่นเองเป็นหนังสือที่ว่างเปล่าแล้วจากที่เคยมีเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่เคยเขียนกันเนี่ยตอนนี้หนังสือเล่มนั้นมันว่างเปล่าแล้วก็เลยคิดว่าตอนนี้ความรักของชาวราศีมีนเนี่ย คุณรู้แล้วว่าผมว่าความรักของคุณยามที่ไม่มีเขาคนนั้นของคุณเนี่ย คุณเหงาแค่ไหนเหตุเกิดจากการที่แบบว่าเขาห่างของคุณไปเนี่ยคุณต้องขอบคุณระยะทางความห่างไกลครับผมที่ทำให้คุณรู้ว่าการที่คุณไม่มีเขาเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยว่างเปล่าเหมือนหนังสือเล่มนึงเลยนะที่ไม่รู้ว่ามันจะไปต่อยังไงมันจะเป็นยังไงต่อไปเลยนะครับผม เราได้แต่เหมือนกับร้องไห้ก็เสียใจกับสิ่งที่มันแบบ มันจากเราไปแล้วมันห่างไกลจากเราไปแล้วนั่นเองและไพ่เก้าดาบนะผมเป็นภาพของผู้หญิงคนนึงนะเห็นไหมเขานอน เอามือกุมหน้าผากนะผมแล้วเขาก็เหมือนค่อนข้างจะรู้สึกเหมือนกับเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้แหละก็เหมือนกับความรักของชาวราศีมีนนะผมคุณรู้สึกเสียใจมากๆเลยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่คนรักของคุณเนี่ยออกไปจากชีวิตของคุณแล้วคุณก็เหมือนกับอยู่คนตัวคนเดียวแล้วคุณเหมือนกับว่าอยู่ไม่ไหวอะครับผมอยู่ด้วยความรู้สึกเหมือนกับเจ็บปวดเสียใจอะไรเงี้ยแล้วมาคู่กับไพ่10ดาบด้วย เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับ9ดาบกับ10ดาบเนี่ยค่อนข้างจะเจ็บปวดมากๆเสียใจสุดหัวใจเลยนะครับผมที่คนรักของคุณเนี่ยไม่ได้อยู่กับคุณไปแล้วแหละก็เหมือนกับว่าตอนนี้เหมือนกับคุณรู้แล้วครับผมว่าคุณรักเขามากแค่ไหนคุณรักคนรักของคุณมากแค่ไหน หากขาดเขาไปเนี่ยคุณเหมือนกับคนที่อยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ได้นะผมไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมา ทำอะไรต่อมีอะไรได้นะผมไพ่10ดาบเหมือนกับคนที่นอนอยู่นะครับผม นอนเจ็บปวดนอนเสียใจไม่ยอมไปทำอะไรเลยนะครับผมต่อให้มันมีเทศกาลเข้ามาหรือว่าบรรยากาศ เที่ยวท่องเที่ยวสิ่งต่างๆก็ตามแต่ว่าคุณยังเหงาแล้วก็ เหมือนกับหมดแรงอ่อนล้าในเรื่องของการใช้ชีวิตของคุณดำรงชีวิตของคุณเลยนะครับผมเหมือนไม่มีความสุขกับชีวิตของคุณเท่าไหร่เลยเพราะเหมือนกับว่าคุณรู้สึกเหมือนกับเสียใจมากๆผิดหวังเสียใจไปเลยกับสิ่งที่มันเป็นแบบนี้ ไพ่ใบต่อมาผมเป็นไพ่สองไม้เท้านะเห็นไหมครับคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่แหละยังมองออกไปนะผมต่อให้คุณแบบไม่เจอเขาแล้วก็ตามนะคุณก็ไม่เห็นเขาแล้วนะผมไม่เห็นภาพที่เขาเดินออกไปชีวิตของคุณแล้วก็ตาม แต่คุณก็ยังเหลือความทรงจำยังเหลือความคิดถึงของเขาอยู่ ถามว่าทำไมผมบอกเลยว่าภาพของคนคนหนึ่งเห็นไหมครับเขามองไปที่ท้องฟ้ามองไปที่ทะเลมองไปที่ภูเขาเนี่ยมีภูเขามีทะเลมีบรรยากาศดีรอบตัวมีสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมากมายรอบตัวเขาเลยแหละแต่เห็นไหมครับเขาก็ยังรอใครคนหนึ่งคนนั้นอยู่เขาก็ยังคิดถึงใครคนนั้นของเขาอยู่นั่นเองก็เหมือนกับชาวราศีมีนนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวคุณนะมีความสุขมีการไปท่องเที่ยวมีการไปนู่นไปนี่นะครับผม มีสิ่งดีๆรอบตัวคุณมากมายเลยแหละแต่คุณก็ยังคงคิดถึงคนหนึ่งคนหนึ่งเสมอยังคิดถึงเขาคนนั้นคนของคุณเสมอเลย ยังคงรักเขาคนนั้นของคุณด้วยนะผมไม่เคยเปลี่ยนไปเลยแล้วก็ยังยืนรอเขาอยู่ที่ระเบียงยังเฝ้ารอเขาอยู่ที่เดิมๆอยู่เสมอเลยนะครับผม ไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่ Queen of Cup นะครับไพ่ Queen of Cup จากคนที่เหมือนกับว่าเสียใจร้องไห้เนี่ยมันกลายเป็นพลังนะผมทำให้คุณรู้แล้วว่าคุณรักผู้ชายคนนั้นของคุณคุณรักผู้หญิงคนนั้นของคุณมากมายแค่ไหนเพราะไพ่ของไพ่ Queen of Cup คือเหมือนกับคนที่รู้ตัวแล้วแหละว่า หากขาดคนนั้นของคุณไปเนี่ยคุณคงรู้สึกเหมือนเสียใจมากๆเลยแล้วคุณก็หวังว่าสักวันหนึ่งอะความรักมันจะกลับมาดีเหมือนเดิมความรักมันจะเป็นเหมือนหนึ่งถ้วยอะผมที่คุณถือไว้เนี่ยความรักมันจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งคุณหวังนะครับผมว่า ให้คนนั้นของคุณเนี่ยกลับมาหากันอีกกลับมารักกันเหมือนเดิมอีกแต่ว่าเห็นไหมครับเป็นไพ่ของ King of Cup มันเป็นสิ่งที่คุณนะครับผมได้แค่เพียงแค่หวังแค่นั้นเอง พอไพ่8เหรียญเข้ามาเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเองเคยมั่นคงแล้วก็รักเขามายังไงเนี่ยในอดีตเป็นยังไงคุณก็ยังพยายามทำเป็นอย่างนั้นอยู่แต่คุณเหมือนกับลืมไปแล้วว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่กับคุณแล้วนะเขาไปไกลจากคุณแล้วแล้วคุณก็ผิดหวังเสียใจแล้วก็เจ็บปวดกับเขาด้วยนะครับแต่ว่าไพ่8เหรียญนั่นคือเหมือนกับว่า เราก็ยังคงรู้สึกเหมือนเดิมอยู่ยังรักเขาอยู่ยังคิดว่าเอ้ยเขาเพิ่งไปจากเราแค่เมื่อวานนี้เขาเพิ่งเลิกกับเราไปแค่เมื่อวานนี้ยังคิดว่าความรักของคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนกับเพิ่งผ่านไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองครับผม ความรักที่คุณเจอเขาและความรักที่เขาอยู่ใกล้ๆคุณหรือเขาอยู่กับคุณเนี่ยคุณคิดว่ามันเพิ่งเกิดแค่เมื่อวานเนี้ยแต่ว่าตอนนี้ผมบอกเลยว่าตอนนี้เขาห่างคุณไปแล้วนะเขาห่างคุณไปค่อนข้างที่จะนานแสนนานและค่อนข้างออกจากคุณไปไกลแสนไกลด้วยซ้ำ แต่ไพ่8เหรียญคือเหมือนกับว่าคุณยังรู้สึกว่า เขายังอยู่กับคุณนะคุณยังรู้สึกว่าคุณยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ยังรักเขาอยู่ยังมั่นคงกับเขาอยู่พอไพ่8เหรียญคือไพ่ของผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาค่อยๆทำสิ่งต่างๆค่อยๆสร้างสิ่งต่างๆมา ให้มันสม่ำเสมอแล้วก็เหมือนเดิมทุกๆวันในเรื่องของความรัก ก็เหมือนกับชาวราศีมีนนะผมคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมั่นคงแล้วก็สม่ำเสมอในเรื่องของความรักมากๆแล้วก็ไพ่ The Sun เข้ามานะครับไพ่ The Sun เข้ามาเหมือนกับว่า คุณรู้แล้วแหละว่าคุณรู้ตัวเองแล้วครับผมว่า คุณรักคนคนหนึ่งคนนั้นของคุณเนี่ยมากมายแค่ไหนคุณรักเขาคนนั้นที่เขาเดินออกไปจากชีวิตของคุณไกลแสนไกลเนี่ยมากมายยังไงนะครับผมแต่ผมไม่รู้นะครับผมว่าทำไมเขาถึงจากคุณไป แต่ไพ่อะครับผมมาทำนายความรักของชาวราศีมีนแบบนี้เลยว่าตอนเนี้ยไพ่ The Sun เข้ามานะผมเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่าง มันเคลียร์ใจแล้วแหละมันรู้สึกแล้วแหละว่า เราอะครับผมรู้สึกเหมือนกับเจ็บปวดมากๆเลยในยามที่ไม่มีเขาคิดถึงเขามากๆเลยในยามที่ ไม่เจอกันนะครับผมแบบนั้นเลยนะ ไพ่ใบต่อมาผมเป็นไพ่5ถ้วยนะมันเหมือนกับสิ่งต่างๆที่คุณเคยทำผิดพลาดในอดีตนะผมระหว่างคุณกับเขาเกิดขึ้นเนี่ย คุณไม่อยากจะทำให้มันพังนะครับผมไม่อยากจะให้มันเป็นอย่างนี้หรอกคุณก็ไม่อยากจะให้ความรักของคุณกับคนรักของคุณเนี่ยเป็นแบบนี้หรอกถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ผมบอกเลยว่าผมบอกไม่ได้หรอกนะแต่คุณคิดว่า ผมคิดว่าชาวราศีมีนนะผมค่อนข้างจะผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา ระหว่างคุณกับเขาอะเหมือนกับว่าสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอะ ที่มันพังไปแล้วผมไพ่3ถ้วยเนี่ย3ถ้วยที่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันพังไปแล้วแหละแล้วคุณก็ไม่อยากจะให้มันเป็นอย่างนี้อีกถ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งชาวราศีมีนเหมือนกับหวังว่าจะกลับมาเริ่มต้นใหม่จะกลับมาคู่กันเหมือนเดิมจะกลับมาเป็นแค่2ถ้วยเหมือนเดิมความรักที่มีแค่คน2คนแล้วก็3คนเนี่ยคุณไม่ต้องการหรอกคุณไม่ต้องการความรักที่มันมีแค่1 2 3แบบนี้คุณต้องการความรักที่มีเพียงแค่1เดียวหรือว่าแค่คุณกับเขาแค่คน2คนก็พอแล้ว อาจจะเป็นเรื่องราวแบบนี้ก็ได้นะผมที่ทำให้คุณเหมือนกับไม่สามารถที่จะลืมแล้วก็ไม่ให้อภัยตัวเองได้ในเรื่องของความผิดพลาดในอดีตที่เกิดขึ้นกันนะ แต่ไพ่ขึ้นไพ่ The Lover ใบสุดท้ายนะผมมองว่าตอนนี้ชาวราศีมีนค่อนข้างจะรู้แล้วครับผมว่า คุณรักคนรักของคุณที่เขาเดินออกไปจากชีวิตของคุณเนี่ยสุดหัวใจเลยจริงๆตอนนี้คุณรักเขามากๆสุดหัวใจและอยากให้เขากลับมาคู่กันอีกอยากให้กามเทพอยากให้โชคชะตา ของคุณกับเขาเนี่ยวนเวียนกลับมาอีกนะครับผม ไพ่ของคุณเนี่ยทำได้เพียงแค่อ้อนวอนนะครับแล้วก็สวดมนต์ว่าฉันขอพรนะขอพรอีกสักครั้งหนึ่งขอพรอีกสักข้อหนึ่งนะให้คนรักของคุณเนี่ยกลับมาคู่กันกลับมามีความสุขกันกลับมา เป็นพรหมลิขิตกันอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดมี พรหมลิขิตหรือว่ามีดวงชะตาที่แบบว่าบุพเพสันนิวาสอะไรเงี้ยคุณหวังว่าคุณจะได้กลับมารักกันอีกหรือว่ากลับมาคู่กันอีกนะครับผม แต่ว่าความรักของคุณตอนนี้เหมือนกับว่ามันเป็นไปในเรื่องของความคิดของคุณมากกว่านะพอไพ่เก้าดาบเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีแต่น้ำตา มีแต่ความเสียใจแหละตอนนี้ผมมองว่าตอนนี้ชาวราศีมีนคุณค่อนข้างจะรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคนรักของคุณนะครับ ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทำไมเขาถึงไม่รักเรานะครับถ้าเกิดเขามาบอกเราว่า เขาไม่รักเราแต่แรกเนี่ย มันก็ยังจะดีกว่านะครับผมแต่ว่า ตอนนี้ผมบอกเลยว่าชาวราศีมีนคุณกับเขาเคยรักกันมาก่อนแหละมันเลยทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากๆในตอนนี้ที่เป็นอยู่ มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีมีนนะครับผมว่าเขารู้สึกไงกับคุณแล้วมันเป็นยังไงนะครับผม ขอให้ไพ่ยิปซีโปรดทำนายดวงชะตาความรักของคนรักของชาวราศีมีนด้วยนะครับ ไพ่ The Emperor นะครับเป็นสิ่งที่เขาต้องการนะผมที่เขาจะจากคุณไปนะมันเป็นเรื่องของความคิดของเขาแล้วก็ความต้องการของเขาแล้วก็ ในสิ่งที่เขาต้องการจะทำโดยที่ไม่ได้แคร์แล้วก็ไม่ได้สนใจความรู้สึกของคุณเลยนะเพราะไพ่ The Emperor เข้ามาเหมือนกับว่าเขาเป็นฝ่ายที่ไม่เคยยอมไม่ฝ่ายที่แบบว่าไม่เคยลดละไม่เคยคิดว่าจะอ่อนค่อยกับเราเลยนะครับผมเอาแต่ความคิดเอาแต่ตัวเองค่อนข้างจะนึกถึงแต่ตัวของเขาเองเป็นอันดับแรกเลย ก็เลยในการที่เขาเดินออกไปจากชีวิตของเขาเนี่ยของคุณชาวราศีมีนเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเลือกครับผมโดยที่ไม่ได้เข้าใจความรู้สึกของเรา หรือว่าไม่ได้แคร์ความเจ็บปวดเสียใจของเราบ้างเลย แล้วก็ไม่ได้สนใจความรักที่มีต่อกันเลยนะครับผม มาดูไพ่อีกใบหนึ่งนะผมเปิดให้กับคนรักของชาวราศีมีนนะครับผมว่า คนรักของชาวราศีมีนเนี่ยทำไมถึงเดินออกไปจากชีวิตของคุณนะครับผม ไพ่ Death นะผมอันนี้ผมบอกไม่ได้นะผมว่าทำไมเขาถึงเลือกเดินออกไปนะแต่ไพ่ Death คือเหมือนกับว่าอยู่ๆนะผมความรักที่เคยมีกันความรักที่มันดีต่อกันเนี่ยไพ่ Death คือเหมือนกับยมทูตนะครับผมมันพาความรักของคุณออกไปจากเขาเลยหรือว่าความรักของคุณเนี่ยมันตายไปหรือมันจบไปเลยจากดอกไม้ที่มันเบ่งบานจากดอกไม้ที่มันสวยงามจากความรักที่มันเคยแบบมีความสุขกันเนี่ยอยู่ๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปอยู่ๆมันก็จบลงไปเหมือนกับมันตายไปหรือว่าอยู่ๆมันจบลงไปแบบซะอย่างนั้นง่ายๆอย่างนั้นเลยนะครับผมไพ่บอกชาวราศีมีนแบบนั้นเลยนะ ก็มาดูไพ่ oracle กันเลยนะครับผมว่าชาวราศีมีนเป็นเช่นไรนะผมในเดือนเมษายนตั้งแต่วันที่15ถึง30เมษายนนะครับ ไพ่ใบนี้เข้ามาเหมือนกับ wake up อะครับผม it's your moment นะเหมือนกับว่าตอนนี้คุณรู้แล้วครับผมว่า คุณรู้แล้วครับผมว่าคุณรักเขามากมายแค่ไหนนะตอนนี้คุณรู้แล้วว่า มันเหงาแค่ไหนนะผมคุณไม่มีเขาแล้วคุณอยู่ไม่ไหวคุณเสียใจมากมายเพียงไหนเหตุเกิดจากความเหงาเหตุเกิดจากการห่างไกลกันเหตุเกิดจากความคิดถึงเนี่ยครับผมทำให้คุณรู้ว่าชาวราศีมีนรู้ว่าคุณรักเขามากมายแค่ไหนคุณคิดถึงเขามากแค่ไหนเขามีค่าสำหรับคุณมากมายแค่ไหนนะครับผมแบบนี้เลยนะตอนนี้คุณมีสติแล้วคุณก็ตื่นแล้วแหละจากที่เคยแบบว่าไม่ได้คิดถึงสิ่งต่างๆที่มันเคยเป็นความทรงจำแล้วที่ร่วมกันมานะตอนนี้เราได้สติแล้วเราก็คิดถึงสิ่งต่างๆแล้วนะครับผม ก็ขอใจช่วยชาวราศีมีนนะผมให้คนรักของคุณกลับมาหาคุณนะแล้วก็ขอให้บุพเพสันนิวาสหรือว่าการที่คุณสวดมนต์อ้อนวอนหรือว่าหนังสือที่คุณเปิดอ่านเนี่ย ขอให้คุณได้เขียนนิยายเขียนเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยต่อไปนะผมขอให้คุณเปิดมาแล้วหนังสือมันจะไม่ว่างเปล่าอีกอย่างที่คุณอ้อนวอนอย่างที่คุณ ร้องไห้สวดร้องไห้เสียใจให้กับ ความรักครั้งนี้นะผมว่าอยากให้เขากลับมาอยากจะขอโอกาสหรือว่า สวดมนต์แบบว่าอยากจะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะครับผมเรากลับมารักกันได้ไหมนะครับผมแบบนั้นเลยนะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับและสำหรับใครที่อยากดูส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะฝากกด Subscribe กดติดตามแล้วก็ขออภัยด้วยนะผมถ้าเกิดพูดเร็วไปพูดจาวกไปวนมาหรือว่าพูดจาแบบไม่ชัดถ้อยชัดคำนะผมขอโทษจริงนะผมไม่ได้มีเจตนาร้ายให้คุณมาฟังคลิปของผมแล้วจิตตกหรือว่าแบบ รู้สึกแบบหงุดหงิดอะไรเงี้ยผมไม่ได้ตั้งใจนะผมดูดวงให้คุณมีกำลังใจแล้วก็สู้ต่อไปในเรื่องของความรักนะ แล้วก็อยากให้คุณเนี่ยไปปรับใช้ในเรื่องของชีวิตของคุณมากกว่ากับคนรักของคุณนะผมสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของความรัก แล้วก็สำหรับคนโสดนะผมจะดูไพ่ให้นะคนโสดนะครับ คนโสดผมมองว่าตอนนี้นะชาวราศีมีนในเดือนเมษายนนะครับผม ยังไม่ถึงขั้นมีคนเข้ามาคุยกับเราหรือว่ามีคนเข้ามาจีบเรานะครับผม แต่ว่าถามว่ามันถึงขั้นเงียบเลยไหมผมบอกเลยว่ามันไม่ถึงขั้นเงียบหรอกมีคนที่แบบว่าจากทางออนไลน์หรือว่าทางระยะไกลอะผมอาจจะเจอชาวต่างชาติที่คนอายุเยอะกว่าเราเนี่ยเข้ามาติดต่อกับคุณนะครับผมแต่มองว่ายังไม่ถึงขั้นเริ่มต้นความรักพอไพ่ขึ้นไพ่ The High Priestess เข้ามานะแล้วก็ไพ่9ดาบกับไพ่10ดาบผมมองว่าชาวราศีมีนหลายท่านเนี่ยอาจจะเจ็บปวดเสียใจกับความรักเก่าๆพอไพ่5ถ้วยเข้ามาด้วยนะครับ ไพ่5ถ้วยคือเหมือนกับความรักในอดีตคุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เลยไพ่ The High Priestess คือเหมือนกับยังเสียใจอยู่ยังรู้สึกเหมือนกับรอได้ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความรักครั้งนี้ยังเหมือนกับความเจ็บปวดยังไม่ได้หายดีเลยในเรื่องของเราเรื่องราวในอดีตเรื่องของความรักของคุณนะครับ ก็เลยคิดว่าความรักของคนโสดนะครับผมชาวราศีมีนนะมีคนเข้ามานะผมเป็นชาวต่างชาติที่อายุเยอะกว่านะแล้วก็คนที่ห่างไกลกันนะผมไม่ได้อยู่ใกล้กันอาจจะเป็นการติดต่อสื่อสารทางโซเชียลทางออนไลน์ หรือว่าคนละที่กันนะผมอาจจะเป็นชาวต่างจังหวัดก็ได้นะถามว่าไพ่ขึ้นถามว่าเป็นคนดีไหมนะผมมองว่าเขาเป็นคนดีนะผมเป็นไพ่ The Lovers เข้ามากับไพ่8เหรียญเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังเอาใจใส่นะครับผมที่สำคัญสายเปย์ด้วยนะ ถามว่า เขาเป็นคนที่แบบว่าเอ้ยจะดูแลเราได้ไหมไพ่ขึ้น Queen of Cup มาด้วยนะครับก็คิดว่า น่าจะเป็นคนที่คุณค่อนข้างจะรู้สึกโอเคแหละเขาสามารถดูแลคุณได้แหละแต่คุณยังไม่เลือกที่จะเปิดใจเลยเหมือนกับว่าต้องรอให้มันหายเจ็บหายเศร้าหายพอมีเริ่มต้นใหม่ก่อนแหละก็เลย คิดว่าตอนนี้ชาวราศีมีนยังไม่มีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นความรักใหม่นะครับผมแต่ว่ามีคนเข้ามาอยู่แหละ ก็ขอใจช่วยสำหรับคนโสดหลายท่านนะผมขอให้เจอคนที่ดีเข้ามานะ โอเคนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย